โอ้ยออกพรรษาแล้ว เข้านาก็สิเป็นตาเก็บเกี่ยวแล้วนี่เก็บเกี่ยวเข้าแล้วก็ ดีเลยเด้นี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังตัดไม้ก็ กระดุงสิไปตึกปลาลงนี่แหล้วปลาหลายช่วงนี้
ห้อยเฮ็ดหยังพ่อเฒ่า
โอ้ยว่าสิเฮ็ดกระดุงไปตึกปลาซะเด้ ไปมาจังได้ลูกนะ
โอ้ยไปมัด ควายไว้หัวนาหาน
ฮะ
เออมาเลี้ยงควายมานี่นะ
โอ้ อันนั้นนะว่าสิเฮ็ดกระดุงแต่ว่า ลืมเล็กซีหาลูกไปเอาให้พ่อได้แม่เล็กซีแนบ YouTube ซีแนบแซนอยู่ฝาเงินนะ
โอ้ เว้ยพ่อเฒ่าไปเอารถจะหน่อยเขาสิว่า เอาไปลักเครื่องเจ้า
โอ้ยบ่เป็นหยังพ่อเฒ่านะบอกไปเอาไปโลด ไปไวมาไวเด้อก็ฟ้าวใส่เลย
สั้นอยู่เฮือนก็มีคนอยู่อยู่วะ
มีระบ่แม่โตตี้อยู่นะ
โอ้เออสิไปเอาให้ก็ได้ซะนะ
เออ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 ไปไวมาไวเด้อ
เออเออ
เอ้ามาอย่างเคย
พ่อเฒ่าบอก มาเอาเจ้าสีเนี่ยฟ้า
ฮะ อ้าวเป็นบ้าติ
เอาบ่เชื่อก็ เอิ้นถามเราได้ไหม
โอ้เนาะอีตานี่เนาะเป็นบ้าแท้ๆ เท้าเอาเฮ้มันวะ
เอาให้มันละแม่สิฮักสิห่วงเฮ็ดหยัง ฟ้าวเฮ็ดนี่นะ
เอามาสนะ
โอ้ย แล้วล่ะ แม่เฒ่าคันคันพ่อเฒ่ามามาถามล่ะบอกว่าเฮาเมื่อแล้วเด้อเฮาฟ้าวไปเบิ่งควายเด้อ
เออเออเออ
บ้าบักห่าเคยนี่มันเอาซีแน่ฝากว่าดนแท้ มันไปได้ดนปานนี้มันยังบ่มาบ่อ้าสิไปเบิ่งกันมันเฮ็ดอะไรอยู่ก่อนฮึ โอ้ยเนาะเนาะเนาะ เท่า เห็นเคยบ่ค่อยสั่งมันมาเอาซีแน่ฟ้านเจ้าเห็นบ่
ฮะจะว่าเนอะเกาะ
เอาค่อยสั่งมันมาเอาซีแน่ฟ้าค่อยสิไปเฮ็ดกระดุง
เอ้ามันมาเมื่อกี้น่ะมันมาเอาค่อยน่ะแนบฝาหั่นน่ะเมื่อกี้นี่น่ะ
ฮะจะว่าเอาแท้วะ
เอ้ามันว่าเจ้าบอกมันมาเอาค่อยแนบฝาเนาะเมื่อกี้เนาะ
ป้า บักข้าเคยนี่มันบังอาจมันกล้าบุกทำเสือบ่มึงตายมึงนะมึงนะ ไป โอ้ยเนาะเนาะเลือดใจเด้อโอ้ยโอ้ยบักข้าเคยเนี่ยโอ้ยเลือดใจเด้อโอ้ย